อย่างที่พี่เขาบอกพี่ JO เนี่ยคุณรู้หรือเปล่าจริงๆแล้วเขามีประสบการณ์ไปเล่นถึงสหรัฐด้วยใช่ไหมพี่มีประสบการณ์ใช่ไหมอยากให้เล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อยพี่เป็นไงบ้างจากที่เราไปเล่นตรงนั้น
ก็เป็นโอกาสที่ได้ไปเล่น minor league ที่อเมริกา ก็เป็น 2 ฤดูกาลครับ ปีแรกเล่นกับ ที่แมริแลนด์นะครับแล้วก็ปี 2 เล่นกับทีมแชมป์ของฤดูกาลแรก ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็แต่โชคร้ายนิดนึงก็คือดันไปบาดเจ็บลูกสะบ้าหลุดก่อนเลยต้องกลับมา
พี่ลูกสะบ้าหลุดแล้วทุกวันนี้พี่เก่งยังเล่นต่อได้ มันมีปัญหาเยอะไหมในการบาดเจ็บ
คือปัญหามันเริ่มตั้งแต่ลูกสะบ้าหลุดแล้วครับ แล้วมันก็ยังเป็นอยู่ถึงกระทั่งทุก
คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายขาด แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะ
พี่เขาเป็นเจ้าของสถิติกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะชูต3แต้มแม่นที่สุด ที่ตูรินปี 2550 นะ
ว้าว ตอนนี้ยังแม่นอยู่ไหมครับ ไม่ได้หมายถึงบาส
พี่ก็แต่งงานแล้ว
ไม่ก็อะไรอะไม่คิดด้วยนะ
พี่เขาแต่งงานแล้วเขาไม่เหมือนคุณหรอก
บรรยากาศในทีมดูคลึกคลื้นดีตอนซ้อมตอนที่แบบ จังหวะที่เกือบจะคว้าแชมป์แล้วมันมีกดดันมีอะไรบ้างไหมครับ
ต้องถามเด็กๆเลย
เป็นไงบ้างครับ จังหวะที่แบบ เสมอ1-1เสมอ1-1อยู่ แล้วต้องมาชิงเนี่ยบรรยากาศมันสนุกสนานแบบนี้ไหม
คือเราอยู่มันเหมือน พี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เราก็จะให้กำลังใจกันเวลาเราผิดพลาดเราก็จะมาพูดกัน ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านโค้ชหรือว่าผู้นักกีฬาทุกคนก็จะบอกกันว่า ปลอบใจกัน ครับถามว่าเรากดดันไหมเราก็กดดันนะครับ
ครับ
ทุกอย่างมันก็อยู่ในค่อนข้างตึงเครียดทุกอย่างเพราะว่าเราเอาจริงเอาจังกับกีฬาที่เราซ้อมมา แต่พอมันผ่านเกมที่3ไปมันเหมือนกับเป็นการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่ครับว่าเห็นเงียบๆมีคำพูดเขาดีเหมือนกันนะไม่ธรรมดาถามคนนู้นมากดีกว่า
จดไว้ว่ะเขาจดเอาไว้ว่ะ
จดไว้
ดูมีหลักการเลย
ไม่มีนี่ กันออกมาจากข้างในเลยความรู้สึกจริงๆถามหน่อยข้างๆ
เป็นไงบ้าง
ได้แชมป์
ได้แชมป์
ได้แชมป์ครับก็รู้สึกดี
แค่นี้
ไม่มีอะไร
จะบอกว่า
ก็ดีใจ
โค้ชเนี่ย
ครับ
ในนัดชิงเนี่ย เป็นวันเกิดเขาแล้วเขาโชว์ฟอร์มเนี่ย ได้พร้อมกับวันเกิดของเขาเลยวันนั้นเขาน่าจะเป็น man of the match ในทีม
คือถ้าให้ MVP ของแมตช์ถ้า MVP ของแมตช์นั้นเนี่ยสุชนน่าจะเป็นคนที่ได้
ใช่ครับ
ต้องได้รับการยืนยันจากพี่ยักษ์เป็นไงครับ
ดีจริงดีจริงครับของเขาดีจริง
อะไรครับอะไรครับ
ฝีมือครับแบบนั้น
แล้วมีเรื่อง
ช่วงดึกด้วยนะพี่ต้องให้ชัดเจนนิดนึง
เขาเป็นคนที่แบบเราประหลาดใจนะครับ ลงในเรามี Facebook ของเราใช่ไหม
ครับ
เราก็ลงเขาคนสุดท้ายเนี่ยแต่เขามีคนมากดไลค์เยอะที่สุด
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะครับ
ความดีเหรอ
กดไลค์ไม่ใช่เรื่องดีเลย
ทำไมอ่ะมีปัญหากับที่บ้านนะ
คนติดตามเยอะ
มีบุคคลปริศนามากดหรือเปล่า
ถามตรงๆเรามีแฟนยัง
ยังครับยัง
อ๋อยังโสดอยู่อ๋อ
ออกทีวีนะ
นี่
คนนี้บ้างดีกว่า
นั่งยิ้มตั้งแต่เปิดรายการครับ
เป็นไงพี่เล่นปีกใช่ไหม
ใช่ครับ
เร็วไหมเราคิดว่าสุด
เร็ว ไม่เร็วครับ
เล่นปีกก็ต้องเร็วนะ
ไม่ต้องเร็วมาก
แล้วแต่จังหวะใช่ไหม
มีอะไรนะ
อย่า
ออกอากาศนะ อย่าเล่นกันอย่างนี้สิ
คนนี้นี่ก่อน
นี่เขาแม่นที่สุด
อย่านะอย่านะ
คะแนนแม่นพอๆกับ
จริงยิงเร็ว
พอๆกับ JO เลย
ใช่ครับ
ยิงเร็ว
คนนี้นะครับ
เร็ว
ใช่ครับ
เร็ว
ขอดูหน้าชัดๆหน่อย
เร็วเร็ว
แต่ไม่เร็วนะ
ไม่เร็ว
ยืนยันว่าไม่เร็ว
เร็วครับแต่ไม่เร็ว
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ถามนู่นดีกว่าครับพี่ยัดอยู่ในวงการบาสเกตบอลมานาน เล่นบาสมาก็นานนะครับ ดูก็รู้ว่าเล่นมานานแล้ว
คุณทำไมเกิน
เอาเหรอก็เกินไงมันจะได้แบบยิ่งใหญ่แบบเป็น legend แบบเป็นตำนานคือแบบเนี่ย บาสสมัยก่อนที่เล่นกับบาสตอนนี้ที่มันแบบเนี่ยเรามาคว้าแชมป์กับแมดโกดนะครับ รู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นไหมวงการบาสเกตบอลของเรา
มันพัฒนาขึ้นไหมแน่นอนมันมีการพัฒนาขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่จะมีแค่ว่าช่วงบาสแบบแข่งเด็ก 15 16 17 18 20 ปี ถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคอแค่นี้เอง จะมีแค่นี้เอง ทุกวันนี้แต่ก่อนนี้ไม่ได้เจอนะพวกผู้เล่นต่างชาติ แต่ก่อนนี้ไม่ได้เจอเลยจากสหรัฐอเมริกาคนดังๆอะไรไม่เคยเห็นเลยว่าสหรัฐยังไงดูแต่ในทีวี
เล่นกันเอง
ดูแต่ในทีวีว่าโอ้ยเมืองนอกเล่นกันเก่งอะไรเงี้ย แต่พอตอนนี้มีลีก TBL ซึ่งสามารถว่าใช้ตัว Import ได้ปุ๊บเขาก็มีการดึงตัว Import อะไรที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยได้สัมผัสเราก็ได้เคยเราก็ได้เห็นได้สัมผัส
แสดงว่า skill ของตัวผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามา แล้วเราได้สัมผัสเนี่ยมันมีประโยชน์กับพี่กับน้องๆที่เป็น rookie รุ่นใหม่ๆ
ผมว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะผมว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะในการที่แบบว่าในการที่เขาได้เห็นผู้เล่นชาวต่างชาติเล่น ว่ามีประโยชน์ทุกคน ว่าเรื่องพวกนี้จะแบบว่ามีฝีมืออย่างเดียวพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้บางทีการลักจำการแบบว่าจำสไตล์เพื่อเอามาฝึกมาดัดแปลงเพื่อให้ใช้ได้ดีกับตัวเองเนี่ย ก็สำคัญเหมือนกัน
มองว่าในอนาคตข้างหน้าแบบ หน้าใหม่ๆพวกนี้ จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติ
แน่นอนครับ ชัวร์
ทุกสโมสรที่เล่นใน
ใช่ครับแน่นอน แน่นอน
ก็ต้องถาม
กันต่อไปว่าสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่ทีมจะไปแข่งนี่เป็นทัวร์นาเมนต์อะไร
ทัวร์นาเมนต์ก็มันจะมีไปที่ รู้สึกว่าจะมีไปที่มาเลหรือเปล่าครับ
ใช่
มีไปที่มาเลเซีย
ครับ
แล้วก็อีกประมาณเดือนถึง2 เดือนเนี้ย ลีกดิวิชั่นหนึ่ง ในเมืองไทย ก็จะ ทำการจัดการแข่งขันแล้วใช่
เริ่มขึ้น
หลังจากนี้จะมีการเสริมตัวผู้เล่นอีกหรือเปล่าหรือจะยึดชุดนี้ไว้ก่อน
มีแน่นอนครับมีแน่นอนน่าจะมีการปรับเปลี่ยนไม่มากก็น้อยเพราะจริงๆเนี่ยในเรื่องของบาสอาชีพเราไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้อยู่แล้ว เราขาดตรงไหนเราก็ต้องเสริมเราเกินตรงไหนก็ต้องปล่อย
ครับ
นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่าเราก็ทำเพื่อทีม นะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะเป็นนักกีฬาที่ดี
ไม่ว่าแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เป็นวิธีทางของอาชีพ
ครับ อาชีพครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะเล่นอยู่สโมสรเดียวอยู่ตลอดเลย จนเลิกเล่นก็เลิกกันไป ไม่มีการย้ายไม่ได้มีการย้ายไม่ได้มีการ
ไปทำงานอย่างอื่น
up ค่าตัวหรือ up skill ตัวเองไม่มีเลย ก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดคือตั้งแต่เข้ามาก็คุยกับพี่กวางมาตลอดเลยว่า
ครับ
ถ้าเกิดมานั่งคิดแบบนี้มันไม่โต ยังไงมันก็ไม่โต
มันไม่มีการพัฒนา
ใช่ครับ
ครับ
เราเสริมเราขาดแต่เราเสริมไม่ได้เราก็ต้องไปปั้นเด็กเราขึ้นมาซึ่งมันใช้เวลาแต่พอมันเป็นอาชีพเนี่ย
ใช่
ขาดเสริม ขาดเสริมเราขาดตรงไหนเราต้องเสริมตรงนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่ไปสู้กับทีมใหญ่ๆได้เลย ครับ
นะครับ การได้แชมป์นี่ยากแล้วการรักษาแชมป์ผมว่ายากกว่านะครับมันต้องมีคำนี้แน่นอนนะครับคิดยังไงครับคิดยังไงครับแน่นอนว่าพอเขาเห็นฟอร์มเราในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ทีมอื่นๆทีมใหญ่ๆอย่างไฮเทคอย่างการไฟฟ้าอย่างโมโนที่เป็นที่ทีมที่ทำขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเขาก็ต้องมีการขยับขยายอาจจะมีการมาดึงตัวพี่ยักษ์ ของเราไป
ไปไหมครับพี่
อยู่นี่ครับอยู่กับครอบครัว
นี่นะครับก็เนี่ยครับมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า
ครับ
ในวันข้างหน้าเนี่ยทีมเราเนี่ยมันจะดีจนสามารถสู้กับทีมใหญ่ๆพวกนี้ได้หรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยว่าทุกทีมที่เจอเราเหนื่อยแน่นอนครับ จะเป็นวันไหนก็แล้วแต่จะเป็นวันนี้หรือกี่ปีข้างหน้าเหนื่อยแน่นอนครับเหนื่อยทุกทีมที่จะเจอเราแน่นอนแล้วเรายังมีความมุ่งมั่นที่เราจะได้แชมป์ทุกๆปีถ้าเรา เป็นอย่างนี้เราทำได้แชมป์แน่นอนครับ
พูดถึงอย่างนี้พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าดีกว่า ลงทุนไปขนาดนี้
ใช่
มันแน่นอนแหละว่าไม่คุ้มเพราะขนาดฟุตบอลที่มันแมส ทั่วประเทศ
ครับ
ยังไม่คุ้มเลยและเนี่ย ทำไปทำไมมันไม่คุ้มอ่ะมันไม่ได้อะไรตอบแทนครับ
อันนี้มันต้องอยู่ที่ความรักก่อนผมเริ่มจากความรักในกีฬาบาส
ครับ
ถามว่าคุ้มไหมวันนี้ไม่คุ้มหรอกแต่ผมมั่นใจในวันข้างหน้ามันจะคุ้ม เพราะว่าอะไรผมไม่รู้นะแต่ผมบ้ามีคนถามผมเยอะว่าทำทำไม ผมประเภทแบบ จินตนาการเยอะ <laughs> ก็เลยคิดไปเรื่อยๆ เรามีกำลังทำเรามีโอกาสเราก็ควรจะทำแล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ทำให้ได้กับตัวเอง ผมทำให้ได้กับวงการ ผมว่าถ้าวงการนี้มันเกิดไม่ใช่ผมได้คนเดียวทุกคนจะได้
เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Sport Hashtag นครปฐมแมดโกดติดตามต่อในตอนสุดท้ายได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ